สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองใช้สเปรย์นะครับ สเปรย์ขจัดคราบฝังแน่นนะครับ ที่เป็นกาวสองหน้าหรือพลาสติกนะครับ ที่มันติดฝังแน่นนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาจากแอปออนไลน์นะครับ จะมาลองใช้กับรถยนต์นะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวติดป้ายภาษีนะครับ ทุกปีเราจะมีสติกเกอร์ติดนะครับทำให้คราบกาวนะครับ ฝังแน่นลอกไม่ออกนะครับ มาดูนะครับ ผมเพิ่งได้มา มาดูกันเลย ตัวนี้บริเวณนี้คือผมติดป้ายภาษีนะครับ พอลอกออกนะครับ มันก็จะเป็นคราบแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นนี่นะครับ กรอบแบบนี้นะครับ มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้ผ้าเช็ดให้ทุกคนดูก่อนว่า ตัวนี้มันไม่ออกนะครับ มันจะติดแน่นมากนะครับ ไม่ออกนะครับ ตัวนี้เวลาตากแดดมากๆ มันจะทำให้แข็ง แล้วก็ฝังเข้าไปในตรงตรงฟิล์มนะครับ ติดแน่นเลยนะครับ มาดูกันว่าสเปรย์ตัวนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับ ผมก็เพิ่งสั่งซื้อมานะครับ มาดูกัน หาอะไรมาลองก่อนนะครับ เวลาเราจะฉีดนะครับ หาผ้ารองก่อนนะครับ เผื่อมันกัดตัวพลาสติกนะครับ ลูกยาง อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมฉีดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย ป้ายภาษีพอปีถัดไปเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เราต้องลอกออกนะครับ แต่ไม่ออกนะครับ ผมฉีดประมาณนี้นะ รอบแรก เดี๋ยวผมจะเอาหากระดาษทิชชู่นะครับ มาเช็ด อันนี้ก็กำลังหากระดาษทิชชู่นะครับ ทิชชู่อยู่ไหนเนาะหาอยู่ ก็เหมือนเราทิ้งไว้สักพักนึงนะครับ ไม่ถึงนาที ตอนนี้กำลังหาตัวทิชชู่มาเช็ด ตอนนี้ก็เจอแล้ว มาเช็ดกันเลย จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะฉีดแล้วก็เช็ดออกนะครับ พอดีหาทิชชู่นาน นี่เห็นไหม คราบกาวมันก็จะเริ่มออกนะครับ เป็นคราบตัวแผ่นสูญญากาศนะครับ ที่เราติดนะครับ เป็นฝังลึกนะครับ เข้าไปข้างใน มันก็ไม่ออกเนี่ย ผมหาอะไรมาเช็ดก็ไม่ออกนะครับ จนได้เจอน้ำยาตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แทบไม่ใช้แรงนะครับ ก็ใช้ถูธรรมดาครับ มันก็ออกนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะฉีดอีกรอบนึงเพื่อเช็ด ให้มัน สะอาดเลยนะครับ พอเราฉีดเข้าไปเนี่ยตัว น้ำยาขจัดคราบตัวนี้นะครับ คราบกาวนะครับ มันก็จะ เหมือนมันจะ ฉีดแล้วมันจะละลายออกเลยนะครับ ตัวที่ฝัง อยู่ในแผ่นกระจกนะครับ มันก็ จะละลายออกเลยนะครับ ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมก็มา รีวิวให้ดู เผื่อใครที่ ต้องการใช้นะครับ ใช้มาหลายตัวแล้วมันไม่ดี ก็สามารถสอบถามได้นะครับ เห็นไหมครับ ดีเยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ผมเช็ดให้ดู เป็นน้ำยาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองกับกาวสองหน้าที่มันติดฝังลึก ในห้องน้ำผมนะครับ
ดูว่าจะออกหรือเปล่า ดูผมจะฉีดนะครับ ฉีดใส่เลยนะครับ ฉีดประมาณนี้นะครับ ผมฉีดแล้วนะครับ ผมไม่แช่นะครับ ดูผมจะเอาออกหรือเปล่านะครับ อันนี้เราไม่ได้แช่นะครับ ฉีดปุ๊บเราขูดออกเลยนะครับ เห็นไหม ออกเลยนะครับผม มาดูตัวนี้นะครับ ออกง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดซ้ำอีกรอบนะครับ เพื่อให้มันออกง่ายครับ รอบที่สอง ไม่ต้องแช่นะครับ เห็นไหม ว้าว เป็นไงครับท่านผู้ชม ออกดีเลยครับ